ถึงแล้วเด้อเนี่ย
ถึงแล้วนะคะ ทุเรียนค่ะ
ถึงแล้วค่ะ พี่รัตนาขอบคุณพี่รัตนาด้วย
พี่รัตนา ขอบคุณพี่รัตนามากๆนะคะ
แล้วก็ คุณวันธนีด้วยนะคะ
ขอบคุณพี่ตายด้วยค่ะ
เอาหน่วยนะเอามาปลูก
นี่ไอ้
ปอก
ไอ้ยัง
ออกมา
ไม่สุก
ออกมาอยู่จัดการปอกเลย
สุกอย่างวะ
สุกแล้วบ่ยังรีบอยู่บ่
ยังไม่เห็นหอมเลย
<laughs>
ยังไม่สุก
แม่นบ่
ถ้าสุกมันจะกิน
เฮ้ยจริงเปล่า
ยังไม่สุกดิบอยู่เลย
โอ้ยย่างไก่ที่ก็กินแล้วคือก็ไปเฮือนอีหลีบ้านนี่ก็อยากกิน
แม่นอยู่บ่
โอ้
ยังแก่อยู่เลยย่า
ขึ้นเตดันเพื่อ
อีกสองสามอีกสองมือผู้
มากูจะได้กินบอนนอนไป หมอปลาก่อนแล้วบ่ได้กินละ
ยังไม่ทันได้ไป วันที่จะเริ่มวันนี้เก้า ไปทิศกว่านี่
ได้กินอยู่ดอกอีกมือสองมือนี่นะถ้าเบิ่งมืออื่นก็ได้กิน
เรื่องเนาะ
เอาไว้บ่มไว้สิล่ะ
แม่นบ่อยู่
มันยังไม่สุก ถ้าดมไปไม่ได้กินมันจะสุกแล้ว อันนี้มัน
ดมบีบ่ดูให้มันติดหูดัง
บ่ได้กิน
เดี๋ยวมันสุกแล้วมากินเลยเด้อมาทุเรียนนี่เอาไปไว้ที่
มันมีความกินทุเรียนเลยนะ
ไอ้
เริ่มมากิน
ดมดู ย่าดมดูดิ
อะไร
มันไม่มีกลิ่นเลยค่ะ
โอ้ยบ่ได้กินอะไรทำมื้อนี้
ยังไม่สุก
ของว่าจะน้ำลายยืดแหละ
ปะไว้มันยังสุก
ป้าไว้อีก2 วันนะ
วันสองวันนี่แหละ เพราะมันจะอบไว้ไง เราก็อบไว้ก่อนย่า
เขาบอกว่าเอาใบอะไรนะมาอบใส่นะใบขี้เหล็ก ใบขี้เหล็กเอามาอบไว้มันจะเร็วเดี๋ยวเราไปเอาที่นู่น
ไว ไว
ใบขี้เหล็ก
เราเอาคว่ำก็ได้เนาะ เอาไปไว้ข้างในแล้วก็คว่ำ คว่ำเอาไอ้ตูดขึ้นไง อันนี้ลงไง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวยายไปเอาใบอันนั้นมาใส่มือแรง ไว้นี่แหละนะ ไว้นี่ให้มันถึงอันนั้นก่อน ให้มันถึง อันนี้ก่อนให้หนักทีเดียวนะ
อันนี้600ค่ะ
ใหญ่นะ
อันนี้680
680อันนี้เดี๋ยว500
อันนี้567 บาท
567 บาทกับ670เป็นเงินเท่าไหร่
680
เยอะอยู่เนาะเอาบวก
เยอะ พัน
ลบคูณหารมึงดู
พัน พันได้
ค่าจัดส่งอีกพร้อมได้เนาะ ไม่บวกกับค่าจัดส่งนะ
อันนี้680 680บวก567 567 1,247 บาท
1,247 บาทเด้อ อ๋อไม่เป็นไรขอบคุณคุณพี่รัตนาแล้วก็ขอบคุณคุณวันธนีด้วยเด้อ
ปีหนึ่งกินครั้งหนึ่ง
ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยปีหนึ่งกินครั้งหนึ่งก็บ่เคยกินหรอกเพิ่งมากินนี่แหละปีตั้งหลายปีนั่นมันมีเซี่ยวอยู่เด้ เซี่ยวอยู่มันมีสวนอันนี้มันส่งมาให้เป็นเข่งเลยส่งมาให้ยายตอนนั้นน่ะ แต่ยายก็เอาไปให้ เอาลงวัด ยายก็กินแล้วก็แบ่งคนแถวนี้ละหนึ่งลูก แล้วแต่เขาจะเอาไปกินยายก็เอาครึ่งหนึ่งไม่ถึงลูกซ้ำของยายน่ะ
อืม อืม
ส่วนมากก็ให้เขากินน่ะ เรากินแค่บัวสองบัว นะ มาถึงแล้ว ดีใจด้วยนะคะ ที่ได้กินทุเรียน ปีหนึ่งจะกินหมานปีค่ะ รถไฟหวาน ฮะ
อุ้ยสูง
อันนี้ละใหญ่ที่สุดตัวนี้เนาะ
จาก600
นี่ใหญ่ที่สุด
เขียนตัดขี้งัวไปเชื่อส่วนอย่างนะ
โอ้ยตาย
เชื่อหน้าไปส่วนอย่าง
อีก2 วันคงได้กินเนาะยูเนาะ
ใช่แล้วค่ะ อีก 2 วันรอค่ะ
อีก 2 วันคงได้กิน
รอกินค่ะ
รอกินทุเรียนค่ะวันนี้
2 วันหรือ 3 วันกันย่างไปมันก็กินเตะดังแล้วดอก
โอ้โหกินติดัง
อืม
โอ้ย
เอาขี้เหล็กมาใส่มันจะได้กินไหว
ใช่เอาใบขี้เหล็กมาใส่
ดังค่อยนะปลาไปจะเบิดไฟยมแล้วก็กึ่นโลด
มาไม่ได้กินโรสใด มันต้องอบซะก่อนนะ
บ่มก่อน
ลูกนี่ลูกใหญ่ ยายว่าอีก2 วันพอละถึงได้กินยุยเอ้ย
ใช่ค่ะ
2วัน
ไม่วันก็2 วันเลยถ้าเอาน้ำมาใส่บิ่มบ่มนี่ที่สุดใส่
เออยิ่งอันนั้นเลยมื้อแรงที่ออกไปเอาอยู่ ใบขี้เหล็กแก่ เอามาเนี่ย เห็นเขาทำเมื่อคืนนี้นะ
อืม
นั่นก็ตำส้มตำมาอยู่ตาถาตำส้มตำ ใบกระถินมากกระถินบ่มีบ่
เอาจับหรือไม่จับเท่านั้นแหละ
เอาจับจับ เพื่อนในอยู่หั่นน่ะ อยู่
ที่เข้า แม่บี
จับยันวัยรุ่นกินไม่ได้หรอก
ไปถึงเลขเด้อ เวลามันมาเด้อมันนี้
ปลาแดกก็บ่มาก็
ให้มันมานี่เด้
ผงชูรสก็บ่เอามา
อให้เงินจ่ายค่าปุ๋ยเขา
ไม่จำอะไรมาเลยผงชูรสอยู่นี่ไม่มีเด้อ
มันหมดบ่
เบิร์ดอันนี้เข้าไปด้วย
ได้แล้ว
ปิดซอยกิน เพราะว่ายูถูกเลขไง
<laughs> ถ้าไม่ถูกก็อด
ฮะ
ถ้าไม่ถูกก็อด
ถ้าไม่สุกก็อดกินเด้อทุเรียนนี่นะ
อืม ย่าโทรหาหนูไม่ได้สัญญาณ
โทรหาว่ามาทำคลิป ช่วยมาเปิดหน่อยจะทำคลิป เพราะว่านั่นเขาบ่ยุ่งอันนั้น เขาไม่กิน ปูเจ้าน่ะ จับดีๆ เด้อ มันหลุดมือละ ช้อนชามก็บ่เอามา
มันหมดก็น่าเพาะตรงนี้
เอา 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 ผิดอีกบาดนี้ ซื้อมาให้แล้วก็ เอาตอนมาใส่ทำไม มันก้าง
ไม่ต้องกิน
นั่นทำ ตำส้มตำ อุ้ย น้ำลายแตกแล้ว โอ้ ย้อยไปปกๆ เนาะ ไหนตักขึ้นใส่ช้อนดูดิ ตักใส่ช้อนเยอะๆ ดิ ตักใส่ช้อนให้ FC เบิ่งซะก่อน
อ้อ
ตักเอาเยอะๆ สิ
เค็มโพด เค็มโพด
ข่อยว่าแล้วมันต้องเค็มนี่ค่ะ หน้าตาแบบนี้ค่ะ เค็มต้องใส่ โอ้ เปรี้ยว ก็จบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะ ส้มตำค่ะ
งาน งานนี้เลย ตามนี้